มื้อเช้าก็ตัดแต่ผักคะน้าซื่อๆ มันสิยากหยังเด้อ มีผักชีเก็บมื้ออื่น มันสวย
เก็บไปยามนี่น่ะ แล้วไปกำใส่ถุงไว้เรียบร้อยโลด ผักชีมันบ่มีปัญหาดอก
มันกำแล้วมันงอด เราต้องเอาไว้
ห่อผ้าไว้ตัวเนาะ อย่าฟ้าวล้างตัวเนาะ ยามมื้อเช้าค่อยอันนั้น ตื่นแต่เช้าเอา วันนี้ก็เก็บพริก สินค้าขายดีที่สุด ยายเฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยังพอง เขาสิเฮ็ดหัวก๊อกให้
ไอ้ พอแต่มีปีก็เอ็นลง เอ็นลง ต้องหาไม้มาค้ำคอตรงนี้ไว้ เนี่ยต้อง เขาบอกว่าค้ำกล้วยต้องค้ำหม่องคอเครือมัน อย่าไปค้ำตรงอันนั้น มันหักเพิ่นว่า อันนี้เด้เสียมหน่อย กูถามหาเสียมหน่อย แดงเป็นคนสายตายาว บ่ใส่แว่นก็บ่เห็นหน่วยบักพริก ไอ้นางเป็นจังใดบุ
เป็นหยังอีก
โอ้ เดี๋ยวมันยังเมื่อยอยู่ เดินไกลก็บ่ได้ เมื่อยหอบ
มันเป็นหยังกันแน่เนี่ย
มันเป็นอันนั้น โรคหัวใจ
มันไปคิดอีหยังหนักหนา มันคือเป็นโรคหัวใจ
โอ้ย ตั้งแต่ก่อนก็ตั้งแต่ลูกชายเพิ่นนั่นบ่อยู่นำเพิ่นน่ะ จนเพิ่นสิครองสติบ่ได้
ตอนแรกมันบ่ซื้อยาบำรุงหัวใจ กูฮู้ว่ากูแวบๆ น่ะ กูไปซื้อยาบำรุงหัวใจ
ไอ้แต่ก่อนนั่น ประสาทหัวใจมากิน ก็ได้คุยกับเพิ่นอยู่ว่า เธอคือบ่ไปพบแพทย์ให้มันเป็นกิจลักษณะ ฉันนั่นยังรับบ่ได้ เพราะว่าลูกฉันตายอยู่หม่องนั้น ว่าซั่นเพิ่นว่า จนเจ้าของอาการหนัก จึงได้ไปหาหมอ เล่าเรื่องของเพื่อนรัก ยายแดงขอเก็บพริกก่อนเด้อจ้า ขอบคุณเด้อค่ะ ที่เข้ามาชมคลิปให้ สวัสดีจ้า ยายแดงเก็บพริกต่อก่อนเด้อ